เอฟ ซี เรื่อง เมื่อฉันไปสอบไปดูกัน นี่เพื่อนตื่นได้แล้ว ต้องไปสอบนะเนี่ย เออจริงด้วยว่ะ อะไรลูกมองแม่ทำไม ไปไหม เออลืมไปเลยว่าให้ เพื่อนๆที่เคยอยู่บ้านครอบครัวไปไปด้วยอ่ะ โอเค <coughs> เสียงแหบ เอาลูกลุกได้แล้วมูจะดูทีวีอ่ะ น้องฟันฟันเดินดีๆ อยู่นี่เนี่ย อ้าวทำไมเด็กหญิง ฟ้าใสมาสายจังอ่ะไม่เป็นไรนะ วันนี้ผลสอบจะง่ายนิดนึงนะจ๊ะนักเรียน เพราะว่าวันนี้ จะสอบสี่วันเลยนะจ๊ะ
อืมยุงกัดขาเลยโอ้
นักเรียนต้องสอบให้ผ่าน
ก็มาคันนั่งเกา
จะได้คะแนน <sighs> โอ้ย ทำไมวันนี้แปลกๆจังวะเนี่ยคุณครูเนี่ย แล้ววันนี้ จะให้พักกินข้าวด้วยล่ะ ใครที่กินข้าวเสร็จแล้ว มาทำ มาสอบต่อ ใครที่ ไม่อยากทำ ทำในกิ่งออดก็ได้ ตอนกิ่งออดก็ได้ เดี๋ยว วันนี้เริ่มสอบกันเลยนะจ๊ะนักเรียน ครับค่ะ ไปดูคุณครูผู้ชายกันมั่ง วันนี้นะจ๊ะนักเรียน เอาวันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นข้อสอบง่ายๆ จะสอบสี่วันเลยนะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะตอบนักเรียน ว่า นักเรียนน่ะ เป็นเด็ก นิสัยดีหรือเปล่า แล้วสอบเก่งหรือเปล่าตอนปหนึ่ง คุณครูอ่ะ จะให้นักเรียนสอบ อ่ะใครที่ยังไม่เสร็จอ่ะ ก็ กินข้าวก่อนแล้วก็มาสอบ กินออก กินกินออดปุ๊บ แล้วก็ มาสอบนะครับ อ่ะ วันนี้จะเป็นวันที่หนึ่ง ต่อไปวันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้าจะไม่ไปโรงเรียน เพราะว่านักเรียนน่าจะเหนื่อยกันแย่เลย อ่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะเอาเรื่องแค่นี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนน่ะจะสอบไม่ทัน มันจะแปดโมงแล้วด้วย มันคือเจ็ดโมงเอง เจ็ดโมงสี่สิบ อ่ะ นักเรียนเริ่มสอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะดูนักเรียนนะ
กินอะไรนะข้าวเหนียวไก่ย่าง
แล้วไปดูเราสอบกัน อ่ะ นักเรียนเริ่ม เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดีกว่า เฮ้ย นี่มันแปดโมงยี่สิบเอ็ดแล้วนี่นะ นักเรียนต้องรีบทำเลยนะ อ่ะ นักเรียน นักเรียนทำเลย เดี๋ยวครูจะพูดไปด้วยก็แล้วกัน วันเนี้ย วันที่ห้านะ ครั้งที่ห้า วันที่ห้าวันศุกร์ ใครที่ปวดท้องนะ ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกครูได้ ครูให้หยุดแค่วันเดียวเท่านั้น วันจันทร์อย่าหยุดเลย เพราะว่าครูจะให้สอบตก โอเคไหมจ๊ะนักเรียน โอเคครับ โอเคค่ะ โอเค นัก นักเรียนรีบๆทำนี่ เด็ก เด็กหญิงฟ้าใสเขาทำแล้ว ค่ะ ครับ ที่พ่อคลิปนี้ตลกจังอะ ไหนลูก เนี่ยค่ะ คลิป หมา หมาอะไรนะ หมาตีลังกา <laughs> หมาตีลังกาได้เลยเหรอ ใช่ค่ะคุณพ่อ <laughs> ไม่อยากดูแล้วอ่ะ ขอนอนเลยก็แล้วกัน อยากนอนก็อยากนอนจัง วันนี้ไม่ได้นอนเป็นหลายปีเลย <coughs> ชึบ อืม ยี่สิบชั่วโมงต่อมา กลับบ้าน โอ้ย นักเรียนเลิกทำข้อสอบก่อนนะจ๊ะ อ่านักเรียนเด็กหญิงฟ้าใสเลิกทำข้อสอบก่อนจ้า ฮ่าหนูอยากทำอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อจ้ะ มันมีถึง อี พี ห้าเลยนะคะทุกคน ใช่ เพราะว่าเรา เพราะว่าเราอยู่สามวันนั้นเราต้องทำ เราต้อง เราอยู่สามวัน อ่านักเรียน วันศุกร์ไม่ต้องมาก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวครูดูในโทรศัพท์ก่อน ผอ.เขาแจ้งมายัง อ่ะ ผอ.เขาแจ้งมาแล้ว วันนี้สอบวันเดียว ใครที่ปวดหัว ใครเป็นอะไรก็ลาได้แค่วันเดียวนะครับ เพราะ จะให้พัก อ่ะ แล้วก็ วันพุธใส่ชุดลูกเสือมา สัปดาห์ใส่ชุดนักเรียนมา วันศุกร์ใส่ชุด อะไรมาก็ได้ เพราะว่า ก็ต้องไปเต้น ลืมไป วันพุธจะไปเข้าค่ายลูกเสือหนึ่งคืน ให้นักเรียนเตรียมพร้อม แล้วคุณครู นักเรียนทุกคน มหนึ่ง มสอง เอ้ย ปหก มหนึ่ง มสอง มสาม คุณครูประจำชั้น ปหก มหนึ่ง มสอง มสาม ให้เตรียมกระเป๋า มาให้เรียบร้อย เตรียมชุดมาให้เรียบร้อย เตรียมชุดสีเหลืองมาด้วย คุณครูผอ.ก็จะเตรียมชุดสีเหลืองมาเหมือนกัน ขอให้นักเรียน พร้อมในวันเข้าค่ายลูกเสือ ขอบคุณครับ อ่านักเรียนเดี๋ยววันพุธ เอ้ยไม่จบนี่นะ ให้นักเรียนมาหกโมงสี่สิบรถบัสจะออกเจ็ดโมง โอเค ขอบคุณครับ อ่านักเรียน นักเรียนฟังผอ.แล้วใช่ไหม อ่านักเรียนต้องเตรียมพร้อมให้ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยว วันพุธอะเข้าค่ายลูกเสือนักเรียนดีใจไหม ดีใจครับ ดีใจค่ะ ฮ่า อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะ ค่ะ ครับ โอเคไปนักเรียนกลับบ้านได้เลย เอาเด็กๆฟ้าใสยังไม่เสร็จอีกเหรอเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าหนูขอเขียนชื่อก่อนหนูยังไม่ได้เสร็จชื่อโอเค หนูไปแล้วนะคะ จ้า สวัสดี สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้ะ สวัสดีคุณครู ข้างๆเนี่ย คุณครูคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ เอาเพื่อน น้องฟันฟันนอนแล้วเหรอ <laughs> หิวนอนไง ใครมาเรียกเนี่ย เอ้า มาแล้วเหรอพี่ ก็ใช่แล้วไงพี่สอบแล้ว ใครที่เป็นผู้ปกครองให้เข้ามา ตามมาดิ อะไรเหรอครับ อ่าวันเดี๋ยวจะผลสอบของ ฟ้าใสนะ อ่ะ ฟ้าใสได้ที่หนึ่งตบมือให้เด็กหญิงฟ้าใสหน่อยจิ๊บจิ๊บจิ๊บ โอเคอ่ะ เดี๋ยวไปห้องข้างๆด้วยห้องข้างๆเขาก็เรียก อะไรหรอครับ อ่ะผลสอบของ ฟ้าใสนะก็จะเป็นได้ที่หนึ่งเหมือนกัน เหรอครับใช่แล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมไปกินหมูกระทะกับ ฟ้าใสก่อนนะครับ ฟันฟ้าทำไมช้าจัง เรื่องนี้ก็จบไปแล้ว เดี๋ยววันเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายสามวันเล็กจังเราจะมาถ่าย เพราะว่าหยุดสามวันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายต่อนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคนก็กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน บาย